สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสำรวจความรู้เกี่ยวกับโรงเรียนวัดทรงธรรมว่ามีความรู้เกี่ยวกับอาเซียนที่เริ่มเข้าสู่ประเทศไทยมากน้อยเพียงใดนะคะ
ค่ะแล้ววันนี้นะคะเราก็อยู่กับฝนทิพย์รัตนกุลรายงานสดค่ะ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
เรามาดูกันดีกว่าว่าโรงเรียนวัดทรงธรรมนั้นมีความรู้เกี่ยวกับอาเซียน
คนแรกเลยค่ะคนแรกเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
นี่ค่ะ
โอเคค่ะพี่ซันเดย์นะคะเป็นรุ่นพี่อยู่ม หก แล้วเอออยากจะรู้ว่าพี่ซันเดย์รู้นะคะว่าอาเซียนมีกี่ประเทศคะ
อาเซียนทั้งหมดสิบประเทศค่ะ
เออช่วยบอกน้องได้ไหมคะ
มีประเทศไทย
ไทยนะคะ
ค่ะ
ฟิลิปปินส์ มาเลเซีย อินโดนีเซีย เวียดนาม กัมพูชาเอ่อ พม่า ฟิลิปปินส์
รู้จริงไหมคะเนี่ย
รู้จริงๆ
อ๋อโอเคค่ะงั้นขอบคุณมากแล้วกันนะคะเดี๋ยวเรามาพบกับคนใดต่อไปเลยดีกว่าค่ะไปเลยค่ะ
โอเคค่ะนี่นะคะซันเดย์นะคะม หกค่ะซูมหน้าหน่อยเลย
เนยเยื่อตก
ไปค่ะแล้วเดี๋ยวเราไปทางนี้เลยค่ะ
ตามไปทางนี้ทางนี้ดีกว่าค่ะ
โอเคค่ะตามมา
นี่ค่ะ
แล้วก็คนที่สองนะคะ
คนที่สองค่ะน้องพลอยน้องพลอยลงมาหาหน่อย
ขึ้นมาเลยค่ะ ขึ้นมาสัมภาษณ์หน่อยเร็วไปตรงกลางไปตรงกลาง
ลงมาลงมา เออ
ลงลงลง
ลงมาค่ะ
สัมภาษณ์สัมภาษณ์ค่ะ
นี่นะคะชื่อน้องพลอยม ห้า ค่ะเอออยากจะรู้ว่าน้องพลอยมีความมั่นใจไหมคะว่าตัวเองมีความรู้เกี่ยวกับอาเซียนหรือเปล่า
แน่นอนนะคะ
เหรอคะ
อ่ะแน่นอนเลยแต่ขอลองยกตัวอย่างหน่อยค่ะว่า
ลองยกตัวอย่างประเทศมีอะไรบ้าง
มีอะไรบ้างคะ
เขมรลาวกัมพูชา สิงคโปร์ฟิลิปปินส์
โอ้ยน้องพลอยนี่เก่งจริงนะคะเนี่ยเออและน้องเปาค่ะน้องเปาลงมาหาหน่อยน้องเปา
น้องไปอย่ามัวแต่เล่นบีบีนะคะไม่เอา
ก็ ก็เป็นคนที่อายนิดนิด
นี่นะคะน้องเปาม ห้า เหมือนกันค่ะ
ไม่สวยมากแต่น่ารัก
เออมีมีความมั่นใจไหมคะเกี่ยวกับข้อมูลอาเซียนที่โรงเรียนเราได้แนะนำและเสนอไปอะค่ะ
ก็มีความมั่นใจพอประมาณอยู่ก็พอมีความรู้บ้างอะไรบ้างค่ะ
ลองยกตัวอย่างได้ไหมคะ
ก็อาเซียนนะคะก็มีประมาณสิบประเทศนะคะ ซึ่งประเทศไทยเราก็เป็นอาเซียนด้วยนะคะ เป็นสมาชิกอาเซียน ซึ่งปี ห้าแปด นี้เราก็จะเปิดประตูสู่อาเซียนกันแล้วนะคะ
โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาลองดูกลุ่มกันดีกว่ากลุ่มสาวๆพวกเราค่ะ
โอเคค่ะ กลุ่มนี้นะคะสาวๆ
คน สาว
โอเคค่ะแล้วก็ตามเลยอันนี้คือกลุ่มสาวๆโรงเรียนค่ะ
ตามมาเลยค่ะ
แป๊บนึงนะคะพักเบรกค่ะคือเราจะมาสัมภาษณ์กลุ่มนี้นะคะ
นี่ค่ะกลุ่มเพื่อนๆพวกเรา
พอลล่าค่ะสัมภาษณ์ชื่ออะไรคะแนะนำตัว
อันนี้คือ น้องพอลล่า
พอลล่านามสกุลอะไรคะ
ชื่อฮอลล่าค่ะ
ค่ะเออแล้วคืออยากจะทราบว่าพอลล่ารู้จักอะไรเกี่ยวกับอาเซียนบ้างคะ
จากการแต่งตัวค่ะของแต่ละประเทศค่ะก็
เป็นไงคะ
เอ่อ บอกว่าการแต่งตัวของแต่ละประเทศ ซึ่งประเพณีและวัฒนธรรมแตกต่างกันมากเลยนะคะ แต่ละประ เทศก็มีชุดที่แตกต่างกันค่ะ งดงามเหมือนไม่เหมือนกันนะคะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
เอาค่ะขอบคุณน้องบอลล่ามากเลยนะคะ
ต่อไปนะคะ ต่อไปน้องน้อง
น้องคิมค่ะ น้องคิม
คิมเบอร์รี่ค่ะ สัมภาษณ์
ชื่อน้องคิมนะคะ
ชื่ออะไรคะ
อยู่มห้า
แนะนำตัวอย่างเป็นทางการค่ะ
ชื่อนายพีรพลรอดเสถียรค่ะ
โอเคค่ะ
ชื่อเล่นชื่อคิมค่ะ
เอ่อน้องคิมค่ะ น้องคิมมีความมั่นใจมากแค่ไหนคะว่าเกี่ยวข้อมูลเกี่ยวกับอาเซียนนะคะ
น้องคิมว่านะคะ อาเซียนเป็นประเทศเปิดนะคะ น้องคิมคิดว่าเศรษฐกิจประเทศไทยจะดีมากยิ่งขึ้นนะคะ
ค่ะ โอเคค่ะ
ค่ะขอบคุณน้องคิมมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ แล้วก็หวังว่าหวังว่าทุกๆประเทศคงจะได้ร่วมงานกันนะคะ
ก็การนำเสนอผลงานครั้งนี้ก็อยากจะให้รู้ว่าโรงเรียนวัดทรงธรรมก็มีการนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับอาเซียนให้เพื่อนพี่น้องๆ และโรงเรียนของโรงเรียนวัดทรงธรรมได้รับรู้กันนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ